มาก็เป็นการ
มันก็ดีกระตุ้นขึ้นมาอีกอ่า
ให้เราเห็นว่าเอาปลาเข้ามาเอามาใจปนีได้นะ
อ่ามันก็กระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาตะกี้ก่อน
อืมไปบันผือนี้
เทียนเนาะปาดคอ
อ่า
ปาดคอถึงจุก เห็นเลยก็ช่วยดูดีไปอีกแบบนึงตามภาษานายก
ค่ะ
พื้นนี้
อ่า
เหมือนของนายก
ค่ะ
นี่ปาดนะ
อ่าบาจูแล้ว
อ่านี่ก็ได้ได้พี่
ให้เชิญชวนค่ะใครที่ต้องการกำลังหาพาข้าวมาอยู่ว่าปลาไทยอยู่มาที่นี่ได้เลย
มาเลยค่ะ ร้านป้าริมก่อยออ่ายินดีบริการค่ะเอาคาดเอว
มีอะไรบ้าง มีอะไร
ถ้าว่าต้องการมาเลย
ค่ะ
เสื้อไปตัดเสื้อได้ตัดกางเกงได้
ค่ะ
อ่าคาดเอวได้วิยุ่งกลางคืนกลางค่ำนุ่งอาบน้ำได้ค่ะ
ใช้แบบเหมือน